พี่น้องกะมาถึงขั้นที่สองนะครับเด้อ เป็นนะครับสามสิบหกแรงอยู่ ไอ้โนนศิลานะครับผมตัวนี้มันอยู่บ้านยังก็คือตอนนี้
บ้านหนองไฮ
บ้านหนองไฮนะครับผม
ภาษาบ่มีผู้ชายเฮ็ดดอก
ขอนแก่น
มันอาจสิครับบ่ดีขึ้นรถรุ่นใหม่ๆ
<laughs> ดีอยู่ดอก
มันบ่มีผู้ชายอัน
บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อนี่
แบกมันให้แม่น
ยกยก ยกขับเองรถแบบนี้นี่
ก็ขับเองนี่ล่ะ
อืมขับเองผู้หญิงขับเองพร้อมเลย
แม่น
แม่ขับเลยคือบ่ได้ครับแม่เออผู้หญิงก็ขับได้พอ
เออเออเออ
ลงมัน ลงมันตัวละโลกไม่รอดอยู่
นะครับ สองคันพี่น้องมื้อนี้ฟังหันก็ติดอยู่บลบือนะครับ แต่แล้วคันที่สองเขาก็มาติดอยู่โนนศิลาต่อนะครับ แล้วก็มื้ออื่นนะครับก็สิขึ้นของไปติดขีบต่ออีกนะครับ เอ็ม ยู นะครับออกน่าจะประมาณช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย บ่ายสองบ่ายสามก็น่าจะออกเดินทางนะครับไปทางพุ่นละ ทางหนองบัวลำพูนะครับมื้ออื่น จอดรถกะว่าให้มันวางของได้เลยมันจอดหน้ารถเฮาสิลงของได้ติ เท่ากันเลยประมาณตัวตัวรถหนึ่งพอดีนั่นล่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะจังค่อยติดตามชมเบิ่งนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับสามสิบหกแรงพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ที่นะครับบ้านหนองแวง อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับอยู่ติดวัดเนี่ยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลองพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ รถไถผู้ใหญ่บ้านขับเองนะครับ
ค่าสูง
โอ้ไปข้างนอกรถ เติมลมจากหน่อยพี่น้องยางมันอ่อน เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับ อยู่อำเภอโนนศิลานะครับผมจังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับพี่น้อง โซนทางนี้ก็ติดหลายคันแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับเป็น แอล สามสิบหกแรงนะครับ มาด้านปกตินะครับ รถให้นะครับ แม่เรานะครับผมรอบต่อไปนะครับใบดันใบดัน รอบต่อไปไปติดขีบเลยพี่น้องนะครับ เอ็ม ยู นะครับผมห้าสิบ เจ็ดแรงนะครับ เอ็ม ยู สีเขียวสีน้ำเงินนะครับติดขีบ นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามอู่ไพฑูรย์ใน YouTube หรือ TikTok ใน Facebook นะครับ ถ้าที่สร้างก็สร้างล่วงหน้าไปได้เลยนะครับผมเพราะช่วงนี้งานเข้ามาทุกมือทุกมือเลยครับมือละสองคัน สามคันนะครับมือนี้บางหันติดติดตั้งคันนี้นะครับกระทั่งสาแก้วเพิ่นก็โทรมาสั่งนะครับแนวยกมันเป็น แอล สามสิบหกแรงนะครับอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับพี่น้อง ตัวนี้ เขาไปอีกอย่าง ฮะ เขายัง นะครับ กะแนวขีบแนวตักแนวยกแนวผ่านโค้งผ่านขุดมีเบิดเลยพี่น้อง เอาอย่าง โอ้เราได้กวดก่อน นะครับ สีน้ำเงินสวยๆนะครับพี่น้องเอามายกมันนะครับ ถนนซอยนี้ก็หลายคันแล้วครับเป็นสิบกว่าคันแล้วนะครับหนองแวงนะครับ โนนศิลา นะครับพี่น้องนะครับ รอบต่อไปนะครับไปไปไปติดชีพกันเด้อครับเด้อไปติดตามเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือ เบอร์โทรนะครับ นะครับ หาลงคนกับว่าท้ายเร็วแต่เอานี่ครับแคปเฝ้าแคปหน้าจอเอาเบอร์โทรนะครับ เอาให้เบิ่งโดนๆนะครับ เราจะจำบ่ได้นะครับหลายๆคนเบิ่งบ่ทัน นะครับพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันนะครับ ขั้นต่อไปเลยครับติดชีพนะครับเด้อ